Is to see. Time was just a melody with all the people in the street walking fast as the feet can take 'em. I just roll through town. And though my window's got a view, well, the frame I look through. See.
อันนี้เปิดกล่องเลยครับ นี่ครับผม น้ำหนัก ไม่หนักมากครับผม สายนะครับ ตะขอเกี่ยวสามชิ้นครับ แผ่นไว้วางของสามชิ้นครับ แล้วก็ตัวเปลสามเหลี่ยมครับ ตัวนี้ขนาด สองเมตรแปดคูณสองเมตรแปดนะครับ เป็นสามเหลี่ยม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองกางดูครับผม มาดูนะครับว่าจะร่วงหรือเปล่า อุปกรณ์ค่อนข้างไม่แข็งแรงครับ อื้อหือ ครับ ต่อไปก็อันนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ให้มาสามมุม แต่งานเย็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ขาดไปหนึ่งกันครับ วิธีเก็บก็จะมีช่องนะครับ เราสามารถสอดของไปได้ การติดตั้งก็คือเกี่ยวธรรมดานะครับ ตอนนี้ครับแฟนผมไปนอนละ ผมจะทดสอบนอนสองคนนะครับ แฟนผมหนัก สี่สิบแปด ส่วนผมก็ แปดสิบหก ครับ มาดูว่าอยู่ไหมฮะ <laughs> โอเคนะครับ รับน้ำหนักได้นะฮะสเปคไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคอยู่นะ อยู่นะ อ่ะ อ่ะ นอนต่อนอนต่อ
เนี่ยหนูจะไม่อยู่แล้วเนี่ย
<laughs> โอเค สินค้าก็โอเคครับ ใช้ได้ครับ คุณภาพก็โอเคครับ พอใช้ ส่วนที่วางของเนี่ย ได้มาสามอันนะครับ แต่ว่าเย็บไม่ดีหนึ่งอันเสียหายไปนะครับ อันนี้ผมนอนสองคนก็นอนได้อยู่ครับ ถ้าในราคา ห้าร้อย บาท ก็คุ้มครับ ถือว่าคุ้มค่าราคาครับที่ลงไป รีวิว แล้วฝากติดตามช่อง แคมป์ ทู พี ด้วยครับ ช่องนี้ก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการกางเต็นท์ การแคมปิ้งคนเดียว แล้วก็จะมีการรีวิวของมาเรื่อยๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม